สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวนะคะของเรานะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะ แอดก็จะมาลงคลิปเลขดับให้นะคะ วันนี้มีดับหลุดหนึ่งแค่หนึ่งดับนะคะ คือเจ็ดหลักหน่วยคือคือดับตัวเก่านะคะ ดับตัวเก่าเริ่มหลุดแล้วนะคะ สงสัยจะได้ปลดประจำการเอ้ยแต่ว่ามันเพิ่งหลุดนะคะสามสิบกว่างวดเพิ่งจะหลุดนะคะ หลักหน่วยหลุดแค่ดับเดียวนะคะ นอกนั้นเอาอยู่หมดนะคะ แล้วก็แอดมาตายนะคะ ไม่งั้น เอฟ ซี ได้โต๊ดเลยนะคะ แอดมาตายดับแต้ม เอ้ย แอดมาตายตัดเอ่อตัดแต้มค่ะทุกคนแต้มบนนะคะ เออถ้าเป็นอันนี้นะคะ มีกี่คู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะคะ ถ้าตัดถ้าตัดแค่นี้นะคะ ตัดดับแล้วนะคะ จะเหลือสิบหกคู่นะคะ ถ้าตัดดับแล้วจะเหลือสิบหกคู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าแอดมาตายตัดแต้มค่ะ ตัดแต้มที่จะเอาตัดอีกนะคะ คือตัดรอบที่สามนะคะนี่ ก็คือตัดนี้นะคะ มันไม่มีแต้ม เจ็ดสองนี่มันคือแต้มเก้าใช่ไหมคะ แอดไม่มีเก้าค่ะ ตายตอนนี้เนี่ยมันมาไม่ได้ค่ะทุกคน แอดไม่มีเก้าค่ะ มันก็เลยเอามาแค่นี้แหละ โอ้ยอันเสียมากเสียหน่อยเนาะเลยเสียซ้ำว่าสั่นเขาว่าเนาะโอ้ให้แอดตัดแอดก็ตัดแล้วนี่ ถ้าถ้าสมมุตินะคะ ถ้าถ้าตัวตัวนั้นมันมีเจ็ดสองมาด้วยนะคะ เพราะว่าเจ็ด เจ็ดสองไม่ได้ติดดับนะคะ ทุกคนจะได้โต๊ดทันทีเลยนะคะ นี่แปดเจ็ดสองนะคะ เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ของเรานะคะ เราก็เอาไปนะคะ ชุดเต็มนี่ได้โต๊ดนะคะ ซึ่งนะคะมันเป็นมันเป็นตัวเน้นของหลักร้อยนะคะ เป็นตัวนี่หลักร้อยของเราถ้าค่ะที่เหลือสี่ตัวเนาะแปดเก้าศูนย์สองใช่ไหมคะ หลักร้อยของเรานะคะ กอดกันมาเลยนะคะนี่ เห็นไหมนะคะ นี่ถ้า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 แอดเอามาด้วยนะคะ มันมันจะได้แปดเจ็ดสองทันทีแปดสองเจ็ดนะคะ แต่ว่ามันไม่มีแต้มเก้าค่ะ มาตายแต้มอีกแล้วค่ะสองงวดแล้วนะคะ ทุกคนโอ้ยเศร้าให้แอดตัดแต้มเถอะค่ะ <laughs> แอดตัดแต้มไม่ได้เลยนะคะ ตายค่ะ ตายแต้มค่ะอุ้ยตายอย่างโหดเลยนะคะ นี่ไม่งั้น เอฟ ซี ได้โต๊ดเลยนะคะ นี่ ถ้าถ้าว่าถ้าว่าสิบหกคู่เนาะเอาสิบหกคู่โอ้แทนที่จะจับแค่สิบหกคู่นั้นเรามาใส่อันนี้ให้ เอฟ ซี นะคะ มาใส่อันนี้โอ้งวดหนาเศร้าให้ข่อยตัดอันแต้มเด้อมาตายตัดแต้มค่ะ ดับอะไรไม่ตายนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวกลับนะคะ ดับอะไรเนี่ยไม่ตายนะคะ แต่ว่ามาตายตัดแต้มค่ะ เออ ไม่งั้นก็จะได้โต๊ดนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ ที่มันหลุดคือดับเจ็ดนะคะ ดับเจ็ดนี่เนาะให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูอธิบายกันก่อนเนาะนี่นะคะ ไม่งั้นทุกคนจะได้โต๊ดเลยนะคะ ซึ่งโต๊ดโต๊ดสองอันนะคะ คือแปดแล้วก็ตัวนี้นะคะ หลักร้อยมันก็ไม่มาจริง ๆนะคะ หลักร้อยมันก็ไม่มาจริง ๆ ก็คือชุดนี้นะคะ ถ้าโต๊ดมันจะได้โต๊ดสองตัวนะคะ ก็คือนี่สองแปดเจ็ดนะคะ สองแปดเจ็ดซึ่งมันก็โตดอันนี้เนาะหนึ่งก็ตัดทิ้งนะคะเจ็ดเราไม่มีนะคะสามก็ไม่มาจริงๆนะคะก็เหลือตัวใช้แค่เก้าแปดศูนย์เนาะนี่นี่เก้าเก้าศูนย์นี่อันนี้คือตัวหลักร้อยนะคะนี่มาตายตัดแต้มเสียดายมากๆแต่ถ้าใครไปชุดนี้ก็เรียบร้อยนะคะแต่ชุดล่างหลุดค่ะชุดล่างหลุดมันกอดกันมาเองนะคะแปดศูนย์นะคะชุดนี้นะคะกอดกันมาเองแปดศูนย์ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยแต้มอุตสาได้นะคะแต้มแปดนี่เห็นไหมนี่แต้มตัดแต้มแปดนะคะแต่แอดไม่มีนะคะมีเจ็ดหนึ่งนะคะมันก็เป็นแปดมันก็ใช่อยู่แต่ว่ามันไม่ถูกค่ะนี่นะคะนี่ถ้าเอาแค่แปดเก้าศูนย์สองนะคะหลักร้อยของเรานะคะเข้าไปที่แปดนะคะกอดกันมาเองเลยนะคะแปดศูนย์นะคะแปดศูนย์ซึ่งกอดกันมาเองเลยเนาะโหน่าเสียดายมากๆที่แอดตัดแต้มหลุดนะคะอีกแล้วนะคะบน แต้มหลุดอีกแล้วนะคะคราวนี้หลุดสองตัวแต่แต้มสามตัวไม่หลุดนะคะ แต้มสามตัวนี้ไม่หลุดเพราะว่าดับเราเอาอยู่เอาอยู่เกือบไม่ไม่อยู่แค่หลักดับหลักหน่วยนี่นะคะแต้มมันเข้านะคะนี่เห็นไหมแต้มแปดนะคะนี่แต้มแปดเข้านะคะไม่รู้ว่าใครได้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 ตัดเอาในนี้ไหมนะคะแต้มแปดนะคะเข้าค่ะแต้มแปดนะคะก็เรียบร้อยกันไปหวานเจี๊ยบกันไปเนาะใครที่ไปเก้าไปศูนย์ไปแปดแล้วก็ไปสองนะคะที่ว่าเอ่อหลักร้อยสี่ชุดนะคะ เออแต่ว่ามาตายตัดชุดยี่สิบเก้าตัวนะคะโอ้เสียดายเนาะอุตส่าห์ทำได้นะคะสู้กันใหม่นะคะเอามาดูกันเลยนะคะสถิติของเรานะคะสถิติของเรามีอะไรเข้าบ้างนะคะเจ้าแม่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะอาจารย์ปัญญาก็เข้าแปดเต็มๆนะคะเข้าหลายสูตรเลยนะคะเข้าหลายสูตรแอดก็มาตาย มาตายแต่ตัดแต้มนี่แหละค่ะไม่สามตัวบนก็สองตัวบน เศร้าให้แอดตัดนี่นะตัดแต้ม โอ้ไม่ถนัดจริงๆโอ้เป็นยังคอยขึ้นตายค่ะแค่ว่าตายตายเพราะตัดแต้มนะคะ นี่นะคะทุกคนแปดสองเจ็ดศูนย์แปดนะคะแปดสองเจ็ดศูนย์แปดซึ่งแอดก็เอาสถิติมามาใส่แล้วนะคะเอาสถิติมาใส่แล้วนะคะนี่แปดนะคะหลักลงหลักร้อยเอามาใส่แล้วเอามาดูสถิติวันศุกร์นะคะส, สถิติวันศุกร์นะคะสถิติวันศุกร์ของเรานะคะซึ่งงวดล่าสุดนะคะมันออกเบิ้ลนะคะมันออกเบิ้ลนะคะทุกคนอันนี้คือสถิติใหม่เลยนะคะเราให้ดูสถิติใหม่ตัวที่เดินนะคะวันศุกร์ตอนนี้นำโด่งเพื่อนแล้วคือหนึ่งนะคะลองลงมาเป็นสี่นะคะลองลงมาเป็นสี่ลองลงมาก็เป็นศูนย์นะคะเป็นศูนย์นี่เลยนะคะงวดล่าสุดที่มันออกนะคะสี่ศูนย์เก้านะคะสี่สี่คือเบิ้ลนะคะสี่ศูนย์เก้า สี่สี่นะคะหลักร้อยยังอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเสมออยู่นะคะหลักร้อยยังอยู่ที่หนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนตามนี้เลยนะคะนี่หลักร้อยนะคะทุกคนเนาะ โอ้ย เสียดายเด้ว่าแปดสี่สอง แปดเจ็ดสองกับบอลเนาะให้ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยเอามาไม่ถูกตัวค่ะทุกคน ตัวบนมันหลุดเฮ้ยสองตัวนะคะเออเกือบ เอฟ ซี ได้เฮ่เนาะแต่เสียดายค่ะจ้ะ ไอ้นี่เนาะเกือบได้เฮเลยนะคะแต่ว่าชุดแปดเก้าศูนย์มีใครได้ไปตัดแต้มมาชุดเต็มไหมเนาะถ้าตัดแต้มมาชุดเต็มก็ได้โต๊ดนะคะได้สองโต๊ดนะคะชุดนี้นะคะถ้ามันหลุดตรงมันจะเป็นโต๊ดสองโต๊ดทันทีนะคะเราต้องจับสามตัวนะคะจับแต้มสามตัวเพื่อที่จะตัดแล้วก็ หลักร้อยให้ได้ค่ะถ้าจับหลักร้อยได้นี่โหเรียบร้อยเลยนะคะหลักร้อยสี่ตัวเนาะแปดเก้าศูนย์สองนะคะแต่ว่าสองมันไม่มาสองมันไม่เคยมาเลยนะคะแต่ว่าถ้าไปก็ได้โต๊ดนะคะเพราะว่ามันเข้าแต้มนะคะ เอามาดูเลขดับกันเลยนะคะมาดูเลขดับกันเลยเนาะมาดูเลขดับกันเลยนะคะว่าอะไรยังไงตัวไหนบ้างนะคะ อะไรยังไงตัวไหนบ้างเนาะโอ้แต่เสียดายครับจ้ะ แต่เสียดายเทียน เอฟ ซี เดบัดนี้ ตารางก็เข้าแปดศูนย์นะคะตารางก็เข้าแปดศูนย์นะคะโอ้ยเอามาดูเลขดับของเรานะคะว่าตัวไหนเข้าตัวไหนหลุดนะคะแล้วก็มาดูว่ามีอันไหนหลุดเนาะนะคะนี่นะคะดับนะคะดับตัวนี้ค่ะหลักหน่วยของเรานะคะใช้มาสามสิบสี่งวดนะคะสามสิบสี่งวดหลักหน่วยของเราเพิ่งจะหลุดนะคะสูตรแรกนะคะสูตรแรกนี่คือนี่คือสูตรใหม่นะคะเอ้ยสูตรเก่านะคะสูตรใหม่ไม่หลุดค่ะสูตรใหม่ยังไม่หลุดนะคะสูตรใหม่ยังเหนียวอยู่นะคะนี่ก็คือนี่ตัวเก่านะคะสามสิบสี่งวดนะคะหลุดแล้วหนึ่งงวดค่ะหลุดแล้วนะคะนี่งวดนี้นะคะตัวนี้ตัวแรกหลุดตัวที่สองไม่หลุดนะคะงวดต่อวันที่เก้านะคะไปกันต่อเลยให้ไปที่เจ็ดสิบค่ะดับเจ็ดสิบหลักหน่วยค่ะแคปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนาะดับหลักสิบนะคะสิบบนเอาอยู่ร้อยบนเอาอยู่นะคะตอนนี้หลักร้อยเราน่าจับตามองมากเลยนะคะเป็นอะไรที่ได้เด้งแล้วก็ดูง่ายด้วยนะคะหลักร้อยของเรานะคะหนึ่งเจ็ดไม่ทำให้ผิดหวังนะคะใครที่ตามหลักร้อยนะคะดับหลักร้อยถือว่าประหยัดงบได้อีกเอ่อ อ่ะก็เหลือแค่คัดเอาอีกแค่แปดตัวใช่ไหมคะอ่ะพอแล้วนะคะพอแล้วแต่ถ้าแอนให้ดับอีกสองตัวก็ดับอยู่ค่ะอีกอีกสองคู่แต่ว่าไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าให้เยอะๆแล้วมันหลุดค่ะให้เยอะๆแล้วมันหลุดนะคะอันนี้ก็ดับหกสี่นะคะหกสี่ก็เอาอยู่นะคะเพราะว่าหลักหลักสิบมาสองนะคะหลักสิบมาสองนะคะ เอานี่นะคะงวดต่อไปนะคะสำหรับงวดวันงวดที่ยี่สิบหกของเราวันที่เก้านะคะให้ไปที่เก้าสี่ค่ะให้ไปที่เก้าสี่นี่เลยนะคะดับสิบบนนะคะให้ไปที่เก้าสี่ค่ะแคปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะรอ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะเดี๋ยวเราให้ดูนะคะเจ้าแม่ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะเกือบพลาดแตกสี่ตัวนะคะจับตามองนางไว้นะคะจับตามองนางไว้นางเกือบพลาดแตกสี่ตัวโอ้ยเสียดายค่ะ หามเลย อันนี้เนาะ คิดอยู่ว่าแม่งต้องมีศูนย์แน่เลยแปดศูนย์หูตายบ่แปดโอ้หวยออกแล้วแม่นคักข่อย เอานี่นะคะ ทุกคนแคปแล้วใช่ไหมคะแคปแล้วนะคะนี่เนาะแคปแล้วนะคะ ได้โอ้แปดเจ็ดสองนะคะนี่ตัดแต้มไม่ไอ้นี่นะคะอู้แต้มเป็นแต้มหลุดค่ะทุกคนแต้มสองตัวหลุดนะคะ แต้มสามตัวไม่หลุดงวดนี้แต้มสามตัวแต่เป็นสองตัวหลุดไม่งั้นทุกคนได้เต็มเต็มเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะเอาไปโต๊ดเอาเพราะว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่คู่เองนะคะอุ้ยเหตุบาปอีสวยค่ะเอานี่นะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะน่าจับตามองเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ ให้ไปที่นะคะ ให้ไปที่ห้าสามนะคะ ดับหลักร้อยของเราให้ไปที่ห้าสามค่ะทุกคน ดับหลักร้อยของเรานะคะ ให้ไปที่ห้าสามค่ะ นี่เลยนะคะ แคปเลยนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่ห้าสามนะคะ ซึ่งวันพุธนะคะสองก็ไม่มาจริงๆนะคะสองไม่มาจริงๆ ดับหลักร้อยแคปค่ะห้ากับสามนะคะห้ากับสามนะคะ ดับดับหลักร้อยนะคะ ดับอยู่ดับขาดค่ะ ถือว่าสูตรกำลังรันกำลังเดินหน้าลุ้นนะคะสองตัวนะคะ ทุกคนก็ไปตัดออกไปก็อย่างน้อยก็ตัดออกสองตัวก็เหลืออีกแปดตัวนะคะ เหลืออีกแปดตัวนะคะ ทุกคนก็ถือว่าน่าลุ้นนะคะน่าลุ้นเนาะหลักร้อยของเราก็ตัดมาได้สี่ตัวนะคะ แต่แอดฟันฟันไม่ได้ฟันแบบว่าตัวนิ้นนะคะ แต่ว่าสี่ตัวตัวเด่นนะโอเคสี่ตัวเข้าค่ะสี่ตัวเข้าเนาะสำหรับหลักร้อยนะคะ ทุกคนอ่าแคปแล้วบ่ดับหลักสิบนะคะ ดับหลักสิบนะคะ ให้ไปที่ดับเจ็ดค่ะ ดับหลักสิบให้ไปที่ดับเจ็ดอาจจะได้เห็นชัดเจนเนาะเราจะไปกันต่อเลยนะคะ ว่ามีชุดไหนเข้าบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ มาดูของอาจารย์ปัญญานะคะ สายรูดนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สายรูดนะคะ ดีใจด้วยเลยนะคะแปดเต็มเต็มเลยนะคะ เม็ดเดียวนะคะ เออเม็ดเดียวของแอดนะคะ อย่าเพิ่งไปเด้อดูเป็นของคอนเทนต์ก่อนนะคะ ทุกคนของแอดนี่ดูเป็นคอนเทนต์เลยนะคะ หลุดยับเยินเลยนะคะ เออให้มันหลุดอยู่หันละมันบ่พอแปดสิบหมวดดอกเอออย่าให้ข่อยศูนย์ได้แต่ยังวะนี่นะคะ ทุกคนแปดเต็มเต็มของอาจารย์ปัญญานะคะ สายรูดรอดนะคะ สายรูดนี่จริงๆค่ะ ทุกคนสายรูดรูดเท่านั้นที่รอดนะคะ ใครบ้าสามตัวเหมือนแอดนี่ตายเด้บ่ได้เด้อย่ามาบ้าน้ำเจ้าของสองนี่จ้ะอ่านางเอกของเรานะคะ นางเอกของเรานะคะ เต็มเต็มนะคะ มันออกอะไรนะคะศูนย์แปดสองเจ็ดมึงเอ้ยเกือบเลยค่ะนี่ถ้าเป็นเก้ามาเรียบร้อยเลยจับตามองไว้นะคะสี่ตัวนางนะคะสี่ตัวนางนะคะนี่จับตามองไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะเจ็ดศูนย์นะคะ ไม่มีใครคิดว่าถือว่าเงียบอยู่นะคะเจ็ดศูนย์นะคะ คงไม่มีใครคิดว่าจะมาละค่ะนางถ้าสูตรนางเงียบๆนางจะกินเรียบนะคะ แต่ถ้าสูตรไหนของนางเด่นๆนะคะ นางจะหลุดนะคะ ทุกคนสังเกตดูเด้อสูตรร้านเรียบร้อยค่ะ เลขติดบนล่างนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ว่าเด่นบนหลุดค่ะเด่นบนไปไม่ได้นะคะ ที่จับตามองตอนนี้เลยทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็อ้าวแอดฟันแล้วเรียบร้อยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะเฮงมาส้นเลขร้านเอาละคอยฟันเลยครับเรียบร้อยเลย เดี๋ยวลงคลิปให้ดู <laughs> ฟันแล้วคอยฟันแล้วเม็ดเดียว เม็ดเดียวลงไปแล้วได้ไปหลุดดูหรือยังนะคะ มาเทมาเท รัฐบาลไทย เอส พี หาจัดไว้ อ้าวนี่นะคะ ทุกคนเจ็ดสองนะคะ เต็มเต็มโอ้เลขทะเบียนรถพอเจ็ดสอง เจ็ดสองสี่นะคะ นี่เจ็ดสองศูนย์เก้ามันออกเจ็ดศูนย์แปดมันออกศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดเนาะศูนย์แปดสองเจ็ดนะคะ ซึ่งนะคะแปดสองห้านะคะ จับเด้งไปเลยนะคะสามเด้งนะคะแปดสองห้ารับไปสามเด้งนะคะ ทุกคนเด้งกระจุยกระจายเลยนะคะ โอ้โห โหดเจ้าแม่โหดนะคะ ได้นะคะ เต็มเต็มนะคะ เกือบพา เอฟ ซี แตกสี่ตัวเลยเจ็ดสองค่ะเจ็ดสองศูนย์นะคะอย่าเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าแม่ว่าเจ้าแม่อย่าให้เจ้าแม่โมโห อันนี้นะคะเลขติดนะคะ ถ้าทำเป็นไอ้นี่ก็ก็มันไปล่างค่ะ คือเลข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 เด่นของนางนะคะ เลขเด่นของนางนี่เข้าเข้าเข้าทุกเด่นเลยนะคะ แต่ว่ามันมันไม่ตรงตาม step ตัวนั้นนะติดบนล่างอันนั้นคือเข้าตามไอ้นี่เนาะแต่อันนี้คือเด่นบนก็คือไม่เข้านะคะ ก็คือหลุดนะคะ เพราะนางให้เด่นบนนะคะ เด่นบนตัวนี้นะคะ แต่ว่ามันมามันมาแปดสองเจ็ดเนาะก็คือไม่ได้นะคะเก้าศูนย์สามหกไม่ได้ค่ะ ทุกคนไม่ได้ค่ะ ทุกคน โอ้ยข่อยอ่อนส่วนไปสูตรเจ้าของอีกละ เอา สูตรแอดนะคะอามาดูนะคะของแอดนะคะ ของอาจารย์ปัญญาของแอดมีอะไรเข้าบ้างนะคะอ่านี่นะคะ หลักบนนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรตัวรวมนะคะ ไม่เกี่ยวกับสูตรตัวตัวที่แบบว่าตัดกับอันนั้นนะคะ นี่ให้ไปที่แปดสองเจ็ดนะคะแปดสองเจ็ดค่ะทุกคนนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ บนนะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ ก็เข้าทั้งแปดทั้งเจ็ดนะคะ ล่างนะคะเหมาเลยนะคะ สูตรล่างของเรานะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ตัวนี้ถ้าได้เดินแล้วเดินสุดยอดเลยนะคะ ไม่ทิ้งหลักร้อยอีกแล้วนะคะ เนี่ยมันไม่ทิ้งหลักร้อยโอ้ทั้งหน่วยทั้งสิบเลยนะคะเหมาค่ะ สูตรเอ่อเด่นล่างนะคะ เด่นล่างหลักหน่วยหลักสิบนะคะเหมาเลยค่ะนางเหมาเลยนะคะ เป็นอะไรที่โอ้เดินดีเถอะวะ เนาะเหมาเลยนะคะแอดดึงตัวเด่นออกมาอยู่ค่ะ ไม่รู้ใครเห็นไหมนะคะ ดึงตัวเด่นออกมาอยู่นะคะเอานี่เนาะเจ้าของช่องก็ไล่สูตรเหลือเกินนะคะ ตารางของเรานะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเสียดายนะคะ แอดไม่ได้เอาสองเข้าไปนะคะ ลังเลระหว่างสองกับสี่นะคะ ไม่ได้เอาสองเข้าไปเสียดายทีวะ นะคะ มีแต่เจ็ดแปดศูนย์นะคะ ได้แต่เจ็ดแปดศูนย์ขาดสองนะคะ ได้แปดศูนย์เห็นบอตัวเด่นมันนะคะ มันก็มากอดกันอยู่นี่เห็นบอใกล้ๆกันเลยนะคะอาซ้ายจับตารางก็ได้แค่สองตัวนะคะแปดศูนย์นะคะ ใครชอบจับตารางนะคะ เอ่อเม็ดเดียวนะคะ เอาไปเผาเข้าป่านะคะ เม็ดเดียวนี่ไม่ไหวจริง ๆ มาศูนย์จริง ๆ ด้วยนะคะแอดมีทุกตัวนะคะนี่มันให้สี่ตัวนะคะ มันแอดต้องเลือกเอาค่ะ ระหว่างสี่ตัวนี้นะคะ เออเยี่ยมจังสี่ละค่ะ สูตรคอย เอาหลักร้อยของเรานะคะ ตัวเด่นนะคะ เข้าไปที่ตัวเด่น แต่ว่าตัวเน้นไม่เข้านะคะ หลักร้อยของเราเข้าไปที่แปดโอ้แปดศูนย์กอดกันมาเองเลยนะคะแปดศูนย์นี่ตัวนี้นะคะ สูตรชนนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์โอ้ยหามันนี่มันมาโอ้มันเหมาเลยนะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองทุกคน มันเหมาเลยเห็นไหม อู้อันนี้ก็เหมาเลยนะคะ ทุกคนป้าที่ถูกเอานี่นะคะ หลักร้อยของเราก็เข้าไปที่แปดเนาะนี่หลักร้อยของเรานะคะ แต่แอดเน้นเก้าศูนย์นะคะ อือตัวนี้นะคะแปดศูนย์มันกอดกันมาเองนะคะ แต้มมันก็แปดอยู่นะคะ แต่ว่าแต้มมันมันหลุดค่ะ สงสัยต้องได้คิดสูตรมาอีกแล้ว น่าเบื่อมาก อ่าตัวนี้นะคะ นี่น่าเสียดายตัวนี้มากๆเลยเนี่ยค่ะอู้นี่บนสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ จับได้เออที่หลังก็หาตัด อย่าให้แอดเอาไปตัดแต้มเถอะจ้ะตัดเนี่ยถ้าตัดอันนี้สิบหกชุดนี่โอเคเลยนะคะบน แต่ไปตายดับตัดแต้มค่ะ ไปตายดับตัดแต้มนะคะแอดนะคะ ไปตายตัดแต้มค่ะ ทุกคนเนาะแอดดันไปตายตัดแต้มค่ะโอ้ย เอาแล้วก็สูตรอันนี้นะคะ นี่เนาะเอ้าของแอดขึ้นหน่อยเถอะ นี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะนี่นะคะ เห็นไหมแอดดึงนี่นะคะ ดึงไอ้นี่ออกมานะคะ ดึงเด่นออกมานะคะเจ็ดศูนย์แปดหกสองนะคะเจ็ดศูนย์แปดหกสองนะคะ เต็มเต็มเลยนะคะนี่ศูนย์แปดนี่แอดดึงเด่นออกมานะคะ ดึงดึงเด่นของทุกสูตรนะคะ ที่รวมกันนี่เห็นไหม ดึงเด่นออกมานะคะ งวดก่อนก็เก้าสองนะคะใครกลับหัวก็เป็นหกสองนะคะนี่ ดึงเด่นออกมาเรียบร้อยเลยค่ะ แปดศูนย์นะคะ ดับของเรานะคะ เอาอยู่นะคะหนึ่งสูตรนะคะหนึ่งสูตรสองสูตรนะคะ สามสูตรนะคะสี่สูตรห้าสูตรนะคะหกสูตรเจ็ดสูตรนะคะเพราะมีหน่วยหน่วยล่างด้วยเนาะหน่วยล่างอีกสองสูตรนะคะ เมียนบ่เออนับเอาไปหลุดค่ะ มีหลุดตัวนี้ตัวเดียวนะคะ หลักหน่วยสูตรเก่านะคะ หลักหน่วยบนสูตรเก่านะคะ ที่หลุดนะคะ ดับหน่วยบนสูตรเก่าที่หลุดนะคะ นอกนั้นก็ไปต่อได้หมดเลยนะคะ อาจารย์ปัญญาก็เต็มเต็มนะคะ ตัวดิน โอ้ยเอาไปถิ่มเลยนะ อันสูตรอันนี้คอยนี่แม่ โอ้ยแอดฝากโน่นถิ่มเนี่ยสูตรเม็ดเดียวนี่ค่ะ มันคือโพดคือโพบักโพบักเตียงเทจ้ะอ่าสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรสมัยเป็นสาวก็เต็มเต็มนะคะ เข้าไปที่สองนะคะ เขาก็มูโอ้ช่วงนี้เดินดีนะคะช่วงนี้นั่งคือเดินดีแท้ค่ะ สูตรอันนี้นะคะ อ่ะ ไปกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะทำได้แค่นี้ละค่ะงวดนี้นะคะ ทุกคนว้าวงวดหน้าก็อาจจะได้เฮงได้เป่งได้ปังกันนะคะ อันนี้ดับให้ดูอีกรอบนะคะแคปนะคะ แคปนะคะสำหรับสายดับนะคะสำหรับสายดับเนาะโอ้ยข่อยละศูนย์เลยล่ะ เปียดศูนย์ เลขบ่อึดบ่อยากโตไม่แปดศูนย์ แปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะแปดหนึ่งกับแปดศูนย์นี่มันเป็นชู้กันค่ะทุกคน มันเป็นชู้กันนะคะ โอ้ได้แค่ตูดเนาะ ได้แค่ตูดนะคะ อันนี้แอดก็มาติ๊กทีหลังนะคะ มาติ๊กเอ่อมาติ๊กอันติ๊กตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ว่าตัวไหนมันแต้มมันเข้าบ้างนะคะสี่ห้าเจ็ดแปดนี่ค่ะสี่ห้าเจ็ดแปดเก้านี่นะคะ แต่ถ้าใครตัดไปนะคะ ตัดไปอีกสองตัวนี่นะคะ เอาแค่หลักร้อยที่แอดเน้นให้นะคะ แล้วก็ไปตัวนี่หวานเจี๊ยบเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่ละค่ะทำทำไปเดี๋ยวก็แตกนะคะ ก็ได้แค่โต๊ดนะคะงวดนี้ได้โต๊ดสองโต๊ดนะคะ ได้สองโต๊ด แต่ว่าตัวนั้นไปติดดับ เอานี่นะคะ ทุกคนนี่เริ่ม นี่จะทุกคนนี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวมันเจอค่อยสูตรล่าง เดี๋ยวมันเจอแอดนะคะ สูตรล่าง เอาสิบบนนะคะ เอาสิบบนเรื่องของ เอฟ ซี เบิ่งอีกรอบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อนี่เด้อค่ะสิบบน ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสามตัวตรงแตกสี่ตัวตรงแตกนะคะโอ้ย เอฟ ซี มากเบิ่งลักลอยบ่อ่ะ เอฟ ซี เบิ่งลักลอยค่ะ <coughs> เจ็บคอเลย เอานี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ